杀子之仇，不共戴天。
เชิญตัวอะไรออกมาเว้ย บ้าไปแล้ว
儿啊，你的没了，到你立功赎罪的时候了。孽畜是猴子，我是你。
เรียบร้อยโดนกิน อือหือ อือหืออย่างแรง
儿
<laughs>
啊，
ทำไมมึงใช่ อ่าเอ้ย อีกที แม่งเอ้ยฮิตสี่ห้า ตีหน้าแหก มันคืออะไรข้างล่าง ได้อะไรไหมเนี่ย เราได้อะไรหรือเปล่า อืม เองเลือดเหลือแค่นี้ ก็ตายแล้ววะ ไว้ไม่กระโดดไป มันยุดที่อะไรอยู่เนี่ย โอ้ยกูเซ็งจริง
ลูกจะพูดไม่เพราะพี่อยากให้ลูกพูดเพราะ
มันไม่กระโดดไปเป็นเลยไอ้ตัวนี้ เลือดมันหมดนี่ ยังเปิดไม่ได้ เกือบตายแล้วเหลือนิดเดียวสู้กับยักษ์ขมีขู่ ไหนล่ะศาลเจ้า มองไม่เห็นอีก ก็จบกันไว้แค่นี้ก่อน คลิปสั้นๆ ถูกใจก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ กด subscribe ให้ด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป Wukong